ค่ะวันนี้
อ่าเป็นไงบ้างครับเตียง
เป็นไงบ้างคะ
เตียงสบายมากเตียงสบายมากครับก็คือคือชอบ stage มากตรงที่เขาให้เรานั่งตรงเตียงเลย
อืม
ก็ก็คิดว่าไม่ไม่แปลกใหม่ดี ไม่ไม่คิดว่าแบบเรามาอีเวนต์แล้วก็จะได้นั่งแบบสัมภาษณ์คุยอะไรกันบนเตียงอะไรเงี้ย
ดูจอยดีนะ
ดูจอยก็อีกนิดนึงหลับแล้วนะเพราะเตียงเตียงนุ่ม
เออ
ว่าลักษณะเหมือนมิวง่วงนะเมื่อกี้ไม่ใช่ยังนั่งหลังตรงมิว
มาก
เอ็น
เราเริ่ม
เอนนอนแล้ว
เลย
แบบเริ่มถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆแต่สบายจริงครับสบายจริง
แต่เป็นไงบ้างครับผลิตภัณฑ์ของเขาเรา
นวัตกรรมเทคโนโลยีของเขา
ได้สัมผัส
คือคิดว่าเป็นการผสานหลาย ๆ แบบครับผมคือแน่นอนว่าอาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการ support ร่างกาย ว่าคือไม่ว่าเราจะนอนในลักษณะท่าทางไหนเนี่ยตัวตัวเตียงอาจจะ support เราเพื่อไม่ให้หลังเราบาดเจ็บ หรือว่าอะไรยังไงเพราะว่าเราก็ค่อนข้างแบบมาในวัย สามสิบ ขึ้นแล้วเนอะมันก็จะมีความแบบปวดหลังง่ายเหมือนกันถ้าเตียงไม่ดี
อืม
แล้วก็จะมีตัวสปริงที่จำนวนเยอะมากๆครับในการรองรับน้ำหนักในแต่ละจุดของเตียงให้มันสามารถรองรับได้ได้เท่าเทียมกัน
ค่ะ
คือเราจะเห็นว่าเตียงบางเตียงเนี่ยเหมือนตรงปลายเตียงอ่ะมันมันจะเริ่ม balance ไม่ค่อยดีแล้วแต่ตัวนี้ก็คือสามารถ set balance ได้เพื่อทั้งเตียงเลย ก็คือแปลว่าไม่ว่าเราจะนอนส่วนไหนก็มีความคล้ายกัน แล้วก็จะมีตัวยางพาราครับผมที่คอยกำจัดฝุ่นด้วย ก็คือไม่กักเก็บฝุ่น แล้วก็จะมีตัว charcoal ที่คอยกำจัดกลิ่นด้วย แล้วก็มี cool gel อีก
อืม
ก็คือรวมทุกอย่างเลยทำให้แบบอาเตียงนอนเย็นสบายแน่นอนครับผม
ตัวเราก็เคยมีประสบการณ์แบบกลิ้งร่วงตกเตียงไป
ก็บ่อยเหมือนกัน
เออ
<laughs> ก็บางทีนอนๆแล้วก็เบียดเบียดกันก็อาจจะร่วงได้
เออไม่ได้โดนคู่มั่นถีบหรืออะไรนะคะ
โอ้ย
<laughs> บางทีก็มีละเมอเหมือนกัน
เลยเหรอ
ละเมอจริงหรือเปล่า
<laughs> ละเมอโดนฟาดก็เหมือนเออหรือละเมอหรือละเมอปลอมๆ
เออ
เออ
เฮ้ยก่อนนอนพูดอะไรไม่พูดอะไรไม่ค่อยดี
ก่อนนอนพูดอะไรไม่เข้าหูหรือเปล่า
เออเออ
แกล้งแกล้งฟาดซะดีเลย
เออเอาฝาก
เอาฝากฝาก
จ้ะ
แฟนถึง
ครับผมก็ขอฝากสมาร์ทปิกัสโซด้วยครับผมราคาน่ารักมากๆจริงๆ
เรียน
เริ่มต้น สองพันเก้าร้อย เอง ก็คือสามารถได้เตียงที่คุณภาพน่ารักมากๆ แล้วก็ใส่ใจมากๆครับผม
อ่าล่าสุด
อ่ะล่าสุดพี่มิวไปต่างประเทศมาเฟนออฟ
ใช่ครับไป มองบลอง
มองบลอง
ไปมิลานมาครับผมก็ช่วงกำลังเข้าฤดูร้อนเลย
เออ
ค่ะ
อากาศก็ใกล้เคียงเมืองไทยมากๆ
ร้อนร้อนฉ่า
ร้อนร้อนฉ่ำเลย
เออ
ก็คือแต่ละคนจะกระแลเปียกกันทั่วนะ
อันนี้คือไปไปไปมันเป็นงานแฟชั่นหรืออะไรยังไงคะพี่มิวคะ
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเป็นคล้ายๆตัวเปิดครับผมของมิลานแฟชั่นวีคครับ
อืม
ของมองบลองรอบนี้ก็จะจัดเป็น Presentation รวมทั้งมีเป็น first เขาเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่มีแฟชั่นโชว์ด้วยของมองบลอง
เออ
ก็เป็นการแบบคือด้วยด้วยมองบลองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีทั้งเครื่องหนัง แล้วก็มีหลักๆเป็นปากกา
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาเริ่มมาทำเป็นตัวเครื่องแต่งกายแล้ว ก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้ดูครับผมธีมของปีนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง journey ก็คือเรื่องการเดินทาง
ค่ะ
เขาก็เลยนำเราไปสู่ setting ที่ดูเป็นการเดินทางด้าน physical ก็คือรถไฟเลย
อืม
setting ในการถ่ายทำต่างๆ ก็จะเป็นรถไฟครับผม แล้วก็มีการ collab กับ Wes Anderson เหมือนปีที่แล้ว คือปีที่แล้วเนี่ยผมไป แอล เอ มา ก็เป็นการ collab กับ Wes Anderson ครั้งแรก แล้วรอบนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับผมที่เขามาถ่ายทำเป็นคนคุม Art Direction เรื่อง setting ต่างๆ แล้วก็เรื่องการถ่ายทำตัวคลิปวิดีโอในการโปรโมทด้วยครับ
เออแต่ว่าที่ผ่านมาเหมือนมิวบินไปทำงานต่างประเทศเยอะเหมือนกัน
จีน
ความ global นี้
ใช่
เออ
จีนก็ ก่อนหน้าที่จะไปมิลาน วันเดียวครับเพิ่งกลับมาจากจีนก็ไปไป
อ่า
fansign ที่เซินเจิ้นกับเซี่ยงไฮ้มาครับสองเมืองเลย แล้วก็กลับมาถึงตอนกลางคืนแล้วอีกวันหนึ่งก็ไปมิลานต่อเลยครับ
อืม
ไป fansign เป็นไงบ้าง
fansign สนุกมากแฟนๆจีนก็คือให้การต้อนรับที่ดีมากๆครับ แล้วก็ทุกคนน่ารักมากๆเลย ก็หวังว่าจะได้กลับไปอีกเร็วๆนี้ครับ
ยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมไหมคะมิวคะ
หนาแน่นอยู่หนาแน่นอยู่ แล้วก็ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นก่อนหน้า fansign จีนก็ไป อา World Expo ที่โอซาก้ามาด้วยครับ ก็ไปเยี่ยมชม pavilion ไทยมา
เออ
ปีนี้งาน
คืองานต่างประเทศรัวๆเลย
ต่างประเทศรัวๆมีเวลาทำเพลงใหม่หรอ
ใช่ก็เดือนนี้ก็ไปมาสาม นี่ก็ปล่อยแล้วเพิ่ง
เออ
เออ
ปล่อยปล่อยซิงเกิลเมื่อคืน แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวทุ่มทุ่มหนึ่งเนี่ยครับกำลังจะปล่อย เอ็ม วี
วีเออ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยชื่อชื่อซิงเกิลชื่อ
นี่แหละ
Lucky of You ครับ Lucky to Have You
เออ
นะ
ก็คือเป็นเป็นเพลงที่ถูกเคยใช้ในงานโชว์มาแล้วประมาณ
อ่า
ห้า ปีที่แล้วแต่เป็นภาษาไทย
เออ
ทีนี้เรามา rearrange ใหม่มา master ใหม่เพื่อได้เป็นเวอร์ชันอังกฤษ แล้วก็ทำดนตรีใหม่หมดเลย
แล้วก็ใช้ในงานแต่งเราด้วยไหมคะ
ว้า
เป็นอีกหนึ่งอันที่เกิดการ discuss ขึ้นเมื่อคืน
เออ
คือ
อันนี้คือสาเหตุที่โดนถีบตกเตียงหรือเปล่า
ไม่
เป็นเป็นไปได้เหมือนกัน <laughs> ก็คือเพลงนี้แต่งให้ใคร
discuss อะไรกันเมื่อคืน
เออ discuss ว่าไง
แบบเพลงนี้เพลงนี้แต่งให้ใครอ่ะ
เอออ๋อเหรอ
อ้าว
เพลงนี้แต่งให้ใครแต่งให้เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
มีความมีความหึงหวงเกิดขึ้นบน
อ๋อ
คือคือมันเป็นเพลงรักไง
เตียง
เออ
อ๋อ
เราก็อยากให้แต่งให้เขา
เออ
นี่ก็เลยบอกว่าก็แต่งให้ ให้ให้ทั้งแฟนคลับและแฟนคลับนะครับ
เออ
เออแต่ว่าเขาเขาก็แอบระแวงแบบมีเช็คกับเราก่อนว่าสรุปว่าเพลงนี้มันมาจากเรื่องเก่าหรือเรื่องคนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เรื่องใหม่เออ
อ่าต้องแบบ ปัจจุบันแน่นอน
อุ้ย
เออ
รักเดียวใจเดียว
เออพอพอพอรอบนี้มัน rearrange เป็นเป็น
เป็นสากลครับ
ภาษา ภาษาอังกฤษเนาะ
ภาษาอังกฤษครับ
เป็นไงบ้าง
ทำดนตรีใหม่เป็นยังไง
ก็รู้สึกว่าชอบมากๆ ก็คือตั้งแต่คือเราก็แอบคิดแหละว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะ ต้องบอกว่าทำไปทั้งสองเวอร์ชันนะครับ ของไทยก็อัดเรียบร้อยแล้ว แต่เราเลือกว่าเราจะปล่อยอันไหนเป็นตัวหลักดี ก็รู้สึกว่าเหมือนเนื้อเนื้อเนื้อสากลเนี่ยค่อนข้างเข้ากับดนตรีมากกว่าก็เลยคิดว่าให้สากลเป็น
อืม
main
เออเนื้อเนื้อ
แล้วเดี๋ยวตัวไทยเนี่ยก็จะปล่อยตามมาแน่นอนครับ
เนื้อสากลนี่มีแฟนคลับเข้าไปหรือยัง
มีมีแฟนคลับเข้าไปหรือเปล่าเหรอ
เออมีแฟนคลับ
เออ
อยู่ในนั้นหรือเปล่า
คือ คือคือแฟนคลับอะแฟน <laughs> แฟนคลับบอกว่า
เออ
ทำไมใน เอ็ม วี ถึงไม่ใส่ว่า
โอ้
ชื่อเขาในนั้นใน เอ็มวี
โอ้
ไปเลย
เออ
อันนี้คือ request
request
แล้วทำไปหรือยัง
นี่ก็เลยบอกอันนี้ไม่รอเพลงแต่งงานหรออะไร
โอ้
เออ
ครับผม
คือเดี๋ยวมันจะมีสิ่งมีออกมาอีก
อีกเออ
ก็ก็ต้องบอกว่าไอตัว Lucky to Have You เนี่ยเป็นเป็นซิงเกิลเปิดของอัลบั้มใหม่แล้วกันครับ ก็คิดว่าน่าก็น่าจะทำเต็มทั้งสิบเอาทั้งสิบเพลงนั่นแหละค่อยๆทยอยออกมาครับ
เออ เอออ่ะพี่มิวถามเรื่องสุขภาพตาเราหน่อย
เรื่องสายตา
เออ
ใช่คือไม่เคยคิดเลยอะว่าเราจะอยู่ในจุดที่เหมือน คือผมเหมือนเช็คงานในมือถือนี่แหละครับผมเช็คคลิปตอนนั้นน่าจะเป็นคลิปของช่อง
อ่า
Sunny Side Up ที่ไปไปไปเที่ยวที่โอซาก้ามา
อ่า
ก็นั่งเช็คเช็คอยู่เปิดไปประมาณ สองสาม วิตาดับไปข้างหนึ่ง
คือมันมันมืดไปเลย
มันมันเกิด
มันมืดไปเลยครับคือแบบแค่คลิปธรรมดาทั่วไปเลยนะครับอยู่ก็บึ๊บแล้วก็แบบตามองไม่เห็นข้างหนึ่งอ่ะแล้วตอนห้าทุ่มคือหมอเฉพาะทางก็กลับบ้านไปแล้วจะไปยังไงดีอะไรเงี้ยตอนก็ตกใจมากก็พยายามแบบ
เออ เออเออ
ก็ตั้งสตินิดนึง
อืม
หลับตาประมาณแบบสิบห้านาทีก็แล้วยังไม่หายสักทีครึ่งชั่วโมงก็ค่อยๆมองเห็นขึ้นเรื่อยๆชั่วโมงหนึ่งก็ยังมีฝ้าดำๆอยู่
โอ้ เออ เออ
ก็เลยตัดสินใจทำอะไรไม่ได้งั้นนอนก่อนแล้วกัน
มัน
เออ
แล้วตอนเช้าตอนเช้าก็รีบไปหาหมอเลยครับ
มีส มันมีทรายบอกเหตุมาก่อนนะก่อนที่มันจะเกิดอาการขึ้นมา
อืม
นี่มันคือไม่มีอะไรเลยครับอยู่ๆมันก็บึ้บไปเอง
เราใช้สายตาหนักยังไงโดยปกติเราแบบอืม
หรือเพราะว่าแสงจาก
ใช่
งาน
คิดว่าด้วยครับก็คือต้องเหมือนใน เอ็ม วี เนี่ยคือถ้าถ้ามานั่งย้อนดูอะ เอ็ม วี มันจะมีหนึ่งซีนที่ใช้โปรใช้โปรเจคเตอร์ในการยิงเข้ามาเป็น silhouette
อืม เขา อ่า
แล้วมันอาจจะแบบยิงเข้าตาเรานานมากๆเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็เป็นไปได้
แล้วคุณหมอคุณหมอวินิจฉัยยังไงคะตอนที่เราไปหา
ก็คุณหมอก็ test หลายๆแบบเลยครับก็ไปดูว่ากระจกตาอะไรเป็นยังไงบ้างสุดท้ายคุณหมอเขาก็เจอว่าไอ้ตัวตัวรูรับแสงของเราอักเสบก็คือแปลว่าเหมือนได้รับแสงมากเกินไป
อ๋อ อ๋อ
นี่ก็เลยต้องใส่แว่นตาแบบเหมือนแว่นตากรองแสง
ตลอด กรองแสงไว้ตลอดเลย
ใช่ใช่คือถ้ามีเนี่ยถ้ามีแสงจ้าๆก็มองไม่ได้
คือ คือคุณหมอบอกไหมคะว่ามันจะโอกาสฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องป้องกันไว้อย่างนี้ตลอด
เขาบอกว่าป้องกันไว้ก็ดีครับแต่ว่าถ้าจะกลับมาฟื้นฟูดีๆน่าจะสามถึงหกเดือนนะครับ ก็ใช้เวลาเหมือนกัน
ตอนตอนนั้นที่มันแบบดับไปข้างหนึ่งเลยอะวินาทีแรกเราคิดอะไรอยู่พี่มิวแบบเฮ้ย
แวบแรก
ในใจก็แบบอุ้ย แย่ตาจะบอดไหมเนี่ยจริงๆมันไปถึงขั้นนั้นเลยนะเพราะตกใจจริงมันมันมันมืดไปเลยอะเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนตอนก็ตกใจเหมือนกัน
เออ เออ เออแล้วคุณแฟนเขาว่าไงฮะ
ก็คุณแฟนอาบน้ำอยู่ตอนนั้น
เออ
นี่ก็เลย search Chat จี พี ที
เออ
เศร้ากว่าเดิมอีก
ทำไมอ่ะ
ระวังมีปัญหาตาบอด
แชทบอกว่า
เออโ
โอ้โห
ไม่มีการปลอบใจ
ห
ฟุ้งไปเลย
ไม่มองใจอะไรเลย
เออ
เลิกเลิกเลยเลยเลิกเลย
เออแล้วเขาให้กำลังใจเราไหมหรือว่าเขาแบบบอกเรายังไงบ้างให้คำนั้น
ก็คือคือความจริงเขาก็อยากจะพาไปหาหมอแต่ตอนนั้นนะครับแต่ว่าก็สุดท้ายก็หมอเฉพาะทางไม่อยู่แล้วอะเหมือนไปก็ไป
อืม
เจอหมอฉุกเฉิน
เออก็หมอฉุกเฉินก็ไม่น่า
อืม
ไม่น่าจะวินิจฉัยอะไรละเอียดได้
อืมอืม
ก็เลยรอตอนเช้าตื่นมาก็รีบไปเลย
อย่างนี้มันก็ต้องเป็นอุปสรรคกับการทำงานไหมพี่มิวว่าเราโดนแสงเยอะมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ตอนนี้ก็อาจอาจจะขอความรบกวนแบบถ้าสมมติว่าถ้ามันมีแสงมากๆจริงๆอ่ะผมอาจจะต้องใส่แว่นกรองแสงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าไม่ได้มีแสงไม่ได้มีแสงไฟส่องอะไรมากก็จะถอดแว่นได้
เออเออ
อย่างแฟลตนี้หลีกเลี่ยงไปได้เลย
อืม
ใช่ใช่ครับแฟลชก็คือคือถ้าต้องแฟลชจริงๆผมต้องเบี่ยงสายตาไปทางอื่นที่ไม่โดนแฟลชเลย
อ๋อ
ต้องมองไปที่จุดอื่นใช่ไหม
ใช่ คือคือปัจจุบันแค่ผมถอดแว่นแล้วก็เล่นมือถือก็คือเวียนหัวแล้วฝ้าดำๆขึ้นแล้วก็เลยแบบเลยต้องใส่แว่น
อ่า
จะว่าอาการมันก็ยังกลับมาเรื่อยๆถ้าสมมติเราโดนแสงหนัก
ใช่ใช่ก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกัน
ซึ่งหลังจากนี้อ่ะก็ต้องดูแลดีๆมันจะได้ไม่กระทบต่อเนื่อง
ใช่ ใช่อันนี้ฝากถึงทุกคนเลยเพราะว่าเหมือนตอนนี้ทุกๆคนก็คือคิดว่าก็น่าจะใช้สายตาเยอะในการจ้องมือถือหรือว่าแสงจากมือถืออะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
ก็ก็ระวังระวังตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วย
เออโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณ